Header ที่ดีควรจะเป็นยังไงครับผม
Header ที่ดีก็ต้อง MENGHEADER เพราะว่าทำ header มา 50 ปี <laughs> Header ที่ดีมีองค์ประกอบหลายอย่าง เราไล่ตั้งแต่จุดแรกเลยก็คือหน้าแปลนหน้าแปลนที่ดีเนี่ยก็ควรจะหนา เพราะเวลาหน้าแปลนมันบางเนี่ยความร้อนมากๆเนี่ยมันสามารถที่จะโก่งได้ 8 มิล 10 มิลได้หมด คือของเดิมอ่ะมันเป็นเหล็กแผ่นนะ แต่ว่าเขาขึ้นรูปด้วยการขึ้นไฮดรอลิกอ่ะมันก็เลยมีขอบขึ้นมา มันก็เลยทำให้แข็งแรง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น after market ทำเนี่ยเขาก็จะเอาแผ่นเหล็กเนี่ยมาตัดเลเซอร์ พอไล่จากหน้าแปลนมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเรียกว่า primary tube ท่อส่วนเริ่ม สิ่งที่สำคัญก็คือขนาดของ primary tube มันจะต้องตรงกับสเปคของเครื่องยนต์ พอผ่านจากท่อออกมาแล้ว มันก็จะมีจุดรวมกัน สี่เส้นมารวมเป็นอันเดียว สี่เส้นมารวมกันตะกบมันเป็น 2 ก่อน จากสีเหลือ 2 แล้วก็ 2 มาเหลือ 1 ไอ้ตรงที่รวมกันเนี่ยเขาเรียกว่า merge collector ตัว merge collector จะต้องได้องศาที่ถูกต้อง องศาที่ดี การเชื่อมการเก็บงานข้างในมันจะต้อง smooth หลักๆก็ประมาณนี้